แม่หมอคะ ทำไมชีวิตอีกิฟมันถึงดีจัง ได้เป็นถึงบริหารบริษัทใหญ่โต ฉันต้องทำยังไงอะ ให้ชีวิตฉันได้ดีแบบมันบ้างอะ
คนเรานะแข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้ แข่งวาสนานะแข่งกันไม่ได้หรอกนะ
หนูไม่เข้าใจที่แม่หมอพูดหรอกนะคะ ตกลงแม่หมอจะช่วยหนูได้ไหม แค่นั้นแหละ
ได้สิ ฉันจะให้พรเธอ แต่แค่3 ข้อนะ ถ้าพรนั้นสำเร็จ มันจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ คิดให้ดีๆล่ะ
งั้นหนูเอาข้อแรกเลย จะทำยังไงก็ได้ ให้หนูได้แฟนที่หล่อ และดูดีกว่าแฟนอีกิฟมันนะคะ
ได้สิ
มาแล้วเหรอคะ อ้าวยิลลี่จะกลับแล้วเหรอ
กำลังจะกลับเนี่ยแฟนมารอรับแล้ว
อ๋อนี่แฟนเหรอ
เป็นไง แฟนฉันหล่อไหมล่ะ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่รัก เซอร์ไพรส์
อีกแล้วเหรอคุณ เดือนเนี้ย3 คันแล้วนะ ฉันไม่รู้จะขับยังไงแล้วว่าจนบ้านไม่มีที่จอดแล้วเนี่ย ฉันน่ะเบื่อความรวยคุณจริงๆเลย
ไปกลับบ้านกันดีกว่า
ไปค่ะ
แม่หมอพรข้อที่2อ่ะฉันขอได้เลยใช่ไหม
เองว่ามา
ขอให้ฉันรวยกว่าอีกิฟ
ได้สิ
คุณในที่สุดเราก็มีบ้านสักทีเนาะ ว่าแต่ฉันอยากกินหูฉลามอะ คุณว่าเงินที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยมันจะได้กี่หม้อ
โอ้หลายหม้อเลยนะ
ใช่ไหม <laughs> สวยจริงๆ
ได้ไหมคุณตรงเปล่า
นี่กิฟไม่ใช่หรอมันมาทำไมอ่ะ
ตรงอยู่นะ
อืม
โถโถโถอีกิฟ แกได้ข่าวว่าฉันถูกหวยแล้วรวยบ้างปะ
อื
แกบอกนะ
ม
ว่าแกจะมายืมเงินฉันอะ แกรู้ไหมว่าตอนเนี้ยชีวิตฉันดีขึ้นมากเลย
ว่าแต่แกมาซื้อบ้านหลังนี้เหรอ
ใช่ฉันเพิ่งซื้อน่ะ
อืม
สวยไหม
บังเอิญจัง ฉันน่ะเพิ่งมาซื้อหมู่บ้านนี้อ่ะแล้วก็อีกสองหมู่บ้านข้างๆน่ะฉันกับที่รักอ่ะก็เลยเดินมาดูเลขโฉนดว่ามันตรงไหม ว่าแต่แกยื่นกู้30 ปีเหรอ นี่ที่รักเดี๋ยวคุณลดเงินดาวให้ยินลี่20%นะถือว่าเป็นเพื่อนเก่ากัน
ได้สิ
ขอบคุณค่ะ ไปกันเถอะคุณเราร้อนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูบ้านหลังอื่นต่อ
ไปแล้วนะแกไว้เจอกัน
อะไรอะไรก็เป็นของมันไปหมดอะไม่น่าซื้อเลยอะบ้านหลังเนี้ยคุณ แม่หมอ ทำไมเวลาที่ฉันขอพรอ่ะ อีกิฟมันต้องได้ดีกว่าฉันเสมอคะ
เออฉันลืมบอกไป พรที่ฉันมอบให้เธอไปถ้ามันสำเร็จ เพื่อนของเธอคนนั้น จะได้รับผลมากกว่าเธอ2 เท่า
ถ้างั้นแปลว่า ถ้าฉันลำบาก อีกิฟมันจะลำบากกว่าฉัน2 เท่างั้นเหรอ
ใช่
ตอนเนี้ย ฉันยังเหลือพรข้อสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ แต่มันเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะ มันจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ คิดให้ดีๆล่ะ
ถ้างั้นฉันขอเลย ขอให้ฉันเหลือขาข้างเดียว
ฮะ
ฉันแน่ใจแล้ว ฉันอยากเห็นอีกิฟ มีสภาพที่อนาถมากกว่าฉัน พี่คะ ซื้อนมเปรี้ยวฉันไหม
ไม่เอาอ่ะไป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 ออกไปเลยไป
ถุงละ40เองนะพี่
ไม่เอาอ่ะ
ตั้งแต่ฉันเหลือขาข้างเดียวห้าวก็ไปมีคนอื่นบ้านถูกธนาคารยึด แต่ถึงแม้ชีวิตฉันอนาถแค่ไหน สิ่งเดียวที่ฉันสะใจก็คืออีกิฟมันไม่มีขาทั้งสองข้างชีวิตมันต้องอนาถกว่าฉันแค่ไหน นึกแล้วใจมันฟูมันสะใจจริงๆเว้ย <laughs> วันนี้หาเงินได้80 บาทซื้อไก่ทอดได้ตั้ง2 ชิ้นแน่ อีกิฟ อีกิฟ กูนึกว่าใคร
โห ลิลลี่ไม่เจอกันนานเลยอะ
อีกิฟ แล้วทำไมไม่มีขาสองข้างอ่ะ แกนั่งนานๆแกปวดตูดไหม
ไม่เท่าไหร่นะฉันชินแล้วอะ
อีกิฟกูสงสารมึงมากเลยอ่ะ
ที่รัก เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม เออ ได้เท่าไหร่อ่ะวันเนี้ย
ไม่เท่าไหร่อ่ะพี่ อ่ะนี่ เมื่อกี้ฉันนับมาแล้วรอบนึงได้3,800กว่าน่ะ
ไม่เป็นไรนะคนเก่ง เดี๋ยวเราไปกินหูฉลามกันนะ
จ้ะพี่ วันเนี้ยพี่กับพี่ชายอยากกินอะไรอะบอกนะ เดี๋ยวมื้อเนี้ยน้องเลี้ยงเองสั่งเต็มที่เลย
จ้า
อ้าวเยลลี่นมเปรี้ยวถุงเท่าไหร่อ่ะ40นี่ ฉันช่วยฉันสงสารแกอ่ะขายนมเปรี้ยวมาทั้งวันเลย ปะ พี่ช่วยหนู ไปก่อนนะเยลลี่บ๊ายบาย
เพราะฉันเองที่ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ คอยอิจฉา อยากได้ดีกว่าเพื่อน วันนี้ถึงได้รู้ว่า จะสุขหรือจะทุกข์ก็อยู่ที่ตัวเรากำหนดมัน